สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับสำหรับ episode นี้ The Moof รวบรวมข้อสังเกตประเด็นสำคัญในแง่ของเนื้อเรื่อง และก็ Easter Egg จาก The Suicide Squad มาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟัง ทั้งนี้ก่อนจะเริ่มนะครับก็ขออนุญาตแจ้งเตือน spoil ด้วยนะ คุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ดูก็ข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนได้เลยนะครับ เอาล่ะข้อสังเกตแรกนั้นมาจากเพลงประกอบที่เปิดควบคู่ในฉากเริ่มเรื่อง เพลงนี้มีชื่อว่า Folsom Prison Blues นะครับ แต่งโดย Johnny Cash เนื้อหาของเพลงนั้นเกี่ยวข้องกับการถูกควบคุม การโดนบงการ ซึ่งมันสามารถสะท้อนตัวเรื่องราวภายใน The Suicide Squad ออกมาได้ดี เพราะว่าเราจะได้เห็นตัวละครที่ถูกควบคุมต่อกันเป็นทอดๆ ตั้งแต่ Amanda Waller ที่บงการทีม Task Force X Starro ใช้พลังควบคุมจิตใจเหยื่อ Singer ควบคุม Starro อีกที ส่วนรัฐบาล Corto Maltese ก็ควบคุม Singer อีกต่อหนึ่งนั่นเอง ข้อที่ 2 เป็นข้อมูลเบื้องต้นหลังการพัฒนาและออกแบบตัวละครวีเซลครับวายร้ายที่สังหารเด็กๆคนนี้ไปกว่า 27 คนนั้นเจมส์กันได้ให้ข้อมูลมาว่า เขาได้ต้นแบบตัวละครที่น้องชายของเขาจะมาแสดงให้จากตัวการ์ตูนที่มีชื่อว่า Bill the Cat เจ้าแมวเหมียวสาย dark ตัวนี้เป็นตัวละครจาก comic เรื่อง Bloom County ที่วางขายตั้งแต่ปี 1980 ข้อที่ 3 นะครับ ตัวละครนักโทษทุกคนที่ปรากฏในเรื่องจะสวมรองเท้ายี่ห้อคร็อกเหมือนกันหมด ซึ่งนัยยะของการสวมรองเท้าดังกล่าว ถ้าตีความในแง่ของ Easter Egg มันก็คงจะเป็นการอ้างถึง Killer Croc นะครับ อดีตสมาชิกทีมจาก Suicide Squad ภาคก่อนหน้าก็เป็นไปได้ ข้อที่ 4 ทีมงานของ Amanda Waller ได้แก่จอห์น เอ็กโคโนมอส โฟล คราวลีย์ และก็เอมิเลีย ฮาร์คอร์ดนั้นถ้าคุณผู้ชมลองเปรียบเทียบกับใน comic จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า พวกเขามีการคัดเลือกนักแสดงและก็ออกแบบตัวละครให้ตรงกับหนังสือการ์ตูนมากๆ ซึ่งก็เป็นอีกรายละเอียดที่ทีมสร้างนั้นให้ความสำคัญและก็ให้ความเคารพต้นฉบับ ข้อที่ 5 จอห์น ออสแรนเดอร์ นักเขียนการ์ตูนผู้ให้กำเนิด Suicide Squad ในเวอร์ชันยุคปัจจุบันคนนี้ได้มาปรากฏตัวในภาพยนตร์ด้วยครับ เขาจะรับบทเป็นดรฟิสกิบบอน นักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานให้กับองค์กรอาร์กัส และเขาเองที่เป็นคนติดตั้งระเบิดเข้าไปใน brainstem ของนักโทษจากเบลเรฟที่เข้าร่วมทีมพลีชีพทีมนี้ ข้อที่ 6 Calendar Man วายร้ายคนนี้เป็นหนึ่งในคู่ปรับของแบทแมนครับ เขามาปรากฏตัวให้เห็นแวบหนึ่งในฉากคุก และนักแสดงที่รับบทนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ ชอนกันน้องชายของเจมส์กัน ซึ่งก็แปลว่าชอนแสดงเป็นตัวละครถึง 2 คนจาก The Suicide Squad เลยนั่นเอง อันดับที่ 7 คือตัวละครที่ยืนข้างๆ Calendar Man นะครับ หมอนี่มีชื่อว่าเจเรมี่เทล ผู้ที่มีพลังในการเปลี่ยนผิวหนังของตนเองให้กลายเป็นไพ่แหลมคมที่ใช้สำหรับโจมตีได้ สมญานามของเขาก็คือ Double Down ผู้เป็นศัตรูให้กับ The Flash ครับ ข้อที่ 8 King Shark หรือว่า Nadué ผู้เป็นขวัญใจมหาชนก็ได้รับการให้เสียงพากย์โดยซิลเวสเตอร์ สตอโลน ซึ่งเราก็ไม่แปลกใจเลยนะครับ เพราะนักแสดงท่านนี้ก็เคยมาร่วมงานกับเจมส์กันในบทบาทของ Starhawk จาก Guardian of the Galaxy มาแล้วครับ ข้อที่ 9 Corto Maltese จาก comic นั้นเป็นสถานที่ที่มีการต่อสู้ระหว่างฝ่ายต่อต้านกับฝ่ายรัฐบาลที่ปกครองประเทศ ณ ตอนนั้นสหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนฝ่ายรัฐบาล ส่วนสหภาพโซเวียตคอยหนุนกลุ่มต่อต้าน ส่งผลให้ทางการสหรัฐส่งซูเปอร์แมนเข้ามาแทรกแซง ซึ่งการปรากฏตัวของซูเปอร์ฮีโร่คนนี้ทำให้โซเวียตตัดสินใจยิงระเบิดนิวเคลียร์เข้าโจมตีทันที ทว่าซูเปอร์แมนก็เปลี่ยนวิถีระเบิดให้ไปตกในทะเลทรายรกร้างจนได้ ฉะนั้นประเด็นเกี่ยวกับการต่อสู้ภายในประเทศจึงถูกหยิบยกมาใช้งานอีกครั้งในหนังเรื่องนี้ แถมยังมีประเด็นเกี่ยวกับเบื้องหลังของทางการสหรัฐแอบแฝงอยู่ด้วย ข้อที่ 10 Kryptonite Bullet แม้จะไม่ได้เห็นฉากย้อนอดีตในช่วงที่บลัดสปอร์ตยิงซูเปอร์แมนด้วยกระสุนคริปโตไนท์แต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็ถูกเอ่ยถึงโดยอแมนด้าครับ และมันก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน comic ซูเปอร์แมน Volume 2 ที่เขียนโดยจอห์นเบิร์นเมื่อปี 1987 โดยคนที่จัดหากระสุนให้กับบลัดสปอร์ตก็คือเล็กซ์ลูเทอร์ ข้อที่ 15 Crazy Quilt ตัวร้ายคู่ปรับของแบทแมนก็มาปรากฏในคุกเบลเรฟด้วยเช่นกัน ข้อสังเกตก็คือเธอมีผิวที่เต็มไปด้วยลวดลายสีสันต่างๆ ทว่าข้อมูลจาก comic ระบุว่าตัวละครคนนี้จริงๆแล้วมีชื่อว่าพอลเดกเกอร์เขาเป็นจิตรกรและก็มีอาชีพเสริมเป็นหัวขโมยครับ กระทั่งพอลนั้นตาบอดจากบาดแผลกระสุนปืน ในขณะเดียวกันเขาก็โดนจับ จากนั้นเขาก็อาสาเข้าร่วมการทดลองเพื่อหวังว่าตนเองจะมองเห็นได้อีกครั้ง ทว่าผลของการทดลองก็ทำให้เขามองเห็นได้แค่แสงจ้า และก็ไม่สามารถแยกแยะสีสันได้ หมอนี่ก็เลยกลายเป็นบ้านะครับ และก่อกำเนิดเป็นวายร้ายอย่าง Crazy Quilt ขึ้นมาในที่สุด ข้อที่ 12 King Shark กับหนังสือของเขา ฉากอ่านหนังสือของพี่ฉลามของเรานั้นมีต้นแบบมาจาก King Shark ในยุคหลังของ DC Comics เลยครับ และแม้ว่าเขาจะอ่านหัวกลับก็ตาม แต่ว่ามันก็สะท้อนให้เห็นว่าวายร้ายคนนี้พยายามทำตนให้ฉลาดขึ้น หรือจะบอกว่าปฏิบัติตัวให้เหมือนกับมนุษย์มากที่สุด นอกจากนั้นหนังสือที่เขาอ่านนั้นมีชื่อว่า The Varieties of Religious Experience ที่เขียนโดยวิลเลียมเจมส์ เนื้อหานั้นเป็นการศึกษาผลกระทบที่มาจากการนับถือศาสนาของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ มากกว่าที่จะเขียนบอกเล่าศาสนาออกมาเป็นภาพรวม นอกจากนั้นแง่มุมของความคิดที่เล่าผ่านตัวละครต่างๆในเรื่องก็มีความปัจเจกเฉกเช่นความเชื่อและก็การแสดงออกจากการนับถือศาสนานั้นๆอีกด้วย ข้อที่ 13 โยธันฮาม ข้อมูลใน comic นั้นระบุว่าสถานที่แห่งนี้ก็คือสถานีวิจัยที่สร้างขึ้นโดยทหารนาซีในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ทั้งนี้โยธันฮามนั้นเป็นชื่อของอาณาจักรยักษ์จากตำนานนอร์ส ทหารนาซีตามเนื้อเรื่องนั้นระบุว่าพวกเขาสร้างสถานที่แห่งนี้ขึ้นมาก็เพื่อใช้เป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่ง โดยการบุกโจมตีทางอากาศที่ทำได้ยากและมีทางเข้าออกที่จำกัดอย่างไรก็ตามเมื่อสงครามโลกได้จบลงกลุ่มผู้ก่อการร้ายจีฮัดก็ได้เข้ามายึดครองที่นี่ ส่งผลให้ในเวลาต่อมานะครับอแมนดาวอลเลอร์ก็ได้ส่งทีม Suicide Squad เข้ามาบุกยึดที่นี่กลับมาจนได้ ซึ่งบทเนื้อเรื่องดังกล่าวก็ได้ถูกเอามาใช้ต่อยอดในภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของ DCEU นั่นเอง ข้อที่ 14 Project Starfish โครงการปลาดาวหรือว่าดาวทะเลในเรื่องนั้นอันที่จริงแล้ว ในชีวิตจริงก็ต้องบอกว่าทางการสหรัฐนั้นเคยใช้ชื่อคล้ายๆกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับเมื่อปี 1962 สหรัฐอเมริกานั้นต้องการทดสอบศักยภาพของระเบิดนิวเคลียร์ พวกเขาจึงตัดสินใจส่งจรวดที่มีชื่อว่า Thor Rocket ขึ้นไปยังชั้นบรรยากาศพร้อมกับอาวุธนิวเคลียร์ดังกล่าว จากนั้นก็จุดระเบิดเพื่อดูผลของการทดสอบ ซึ่งโปรเจกต์นี้มีชื่อว่า Starfish Prime ข้อที่ 15 รอยสักที่เปลี่ยนไป เดิมทีบริเวณด้านหลังของฮาร์ลีย์ควินจะมีรอยสักที่เขียนว่านี่คือทรัพย์สมบัติของโจ๊กเกอร์ทว่าเมื่อเวลาผันเปลี่ยนไปนะครับ เธอก็เปลี่ยนประโยคใหม่เป็น properties of no one หรือว่าก็คือเธอไม่ได้เป็นสมบัติของใครอีกต่อไปแล้ว ยกเว้นแค่ตัวเธอเองเท่านั้น ทีนี้นอกจากรอยสักเสื้อก็เปลี่ยนจาก properties of Joker มาเป็น live fast die clowns อีกด้วย ข้อที่ 16 Starro เป็นวายร้ายตัวแรกที่ Justice League ต้องร่วมมือกันต่อสู้ แถมพลังในการควบคุมจิตใจและความคิดของมนุษย์ก็ตรงกับตามต้นฉบับ ทั้งนี้สภาพของใบหน้าตอนที่ปลาดาวตัวเล็กๆหลุดออกมาใน comic เท่าที่ผมเข้าใจก็คือ พวกเขาจะยังคงสภาพปกติเอาไว้ได้นะครับเมื่อปลาพวกนี้หลุดออกไป ซึ่งจะไม่เหมือนกับ The Suicide Squad ที่หน้าเละไปแล้วนะครับยิ่งกว่าโดน facehugger จากเอเลี่ยนกระโดดมาเกาะหน้าซะอีก ข้อที่ 17 นัยยะของนกที่ปรากฏในเรื่อง สังเกตว่าตลอดทั้งเรื่องทางผู้กำกับจะแทรกนกเข้ามาในซีนเรื่อยๆนะครับ ทั้งนกที่เซแวนปาลูกบอลใส่แบบ single hit kill ทว่านกสายพันธุ์เดียวกันก็มากินซากของเขาในตอนที่หมอนี่เสียชีวิตไปแล้ว หรือว่าจะเป็นนกที่คิงชาร์กเห็น นกที่ปรากฏเป็นมุมมองในความคิดของฮาร์ลีย์ควิน ฉะนั้นนกจึงเป็นตัวแทนของทั้งอิสรภาพและการถูกกักขังเมื่อมนุษย์ต้องการที่จะเลี้ยงพวกมันไว้ในกรงเช่นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทีม Suicide Squad ครับ ยังไงก็ตามคุณผู้ชมก็ไม่ต้องห่วงเรื่องอิสรภาพในการซื้ออุปกรณ์ IT นะ เพราะว่า Advice นั้นให้อิสระในการเลือกซื้อสินค้าจาก Website advice.co.th ได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยากได้คอมพิวเตอร์ใหม่โน้ตบุ๊กใหม่ หรือว่ามอนิเตอร์เครื่องปริ้น gaming gear ต่างๆ ก็สามารถแวะเข้าไปเลือกซื้อหรือว่าเล็งไว้ก่อนก็ยังได้ อีกทั้งถ้าเป็นคุณผู้ชมจาก The Moof ก็สามารถใช้ Code TMOOF8 เพื่อเป็นส่วนลดตลอดเดือนสิงหาคมได้เลยนะ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ นึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับนอกจากนั้น The Moof ยังสนับสนุนโดย Ophtus แว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวี ด้วยคุณสมบัติตัดแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบายครับ อีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบา แต่ก็ทนทานตกไม่แตกครับไม่งอไม่หัก คุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook.com/ophtus โดยถ้าใช้ Code The moof นะครับก็จะได้รับส่วนลด 100 บาทด้วยนะ ข้อที่ 18 Harley Quinn ที่หลุดพ้นจากโจ๊กเกอร์ เมื่อทั้งสองได้แยกทางกันจากเหตุการณ์ใน Birds of Prey เราจะได้เห็นมุมมองที่หญิงสาวมองโลกนี้ผ่านฉากแอนิเมชันที่เต็มไปด้วยดอกไม้และก็สีสันต่างๆ เสมือนกับว่าเธอได้เป็นอิสระจนได้แล้วล่ะครับ อีกทั้งคำพูดของเธอที่พูดหลังยิงประธานาธิบดีพร้อมกับบอกว่าถ้าเธอมีแฟนใหม่ เธอจะคิดทบทวนให้ดีกว่าเดิม ซึ่งมันมีคำว่า red flag นะครับ และถ้าเราได้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับ Rick Flag นี่อาจจะเป็น Easter egg เล็กๆ ที่สะท้อนถึงความเชื่อมโยงของคนทั้งสอง แม้เราจะรู้ตอนจบแล้วก็ตามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น
Boyfriend, I'd be on the lookout for red flags, and if I saw any.
ข้อที่ 19 บัคบันนี่ บนเสื้อสีเหลืองที่ริกแฟลกสวมนั้นสกรีนเป็นรูปกระต่ายสวมเสื้อที่มีตัวอักษร WB พร้อมกับการชูป้ายข้อความที่แปลว่าอุปสรรคคือโอกาส ส่งผลให้มีการตีความว่านี่คืออีสเตอร์เอ็กที่สะท้อนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเจมส์กันที่เขาเคยถูกดิสนีย์ปลดจากการเป็นผู้กำกับ Guardian of the Galaxy ภาค 3 ในตอนนั้นเอง Warner Brothers ที่มีตัวละครอย่างกระต่ายบัคบันนี่เป็นตัวแทนบริษัท รวมทั้งตัวอักษร WB ก็ส่งมอบโอกาสในการทำภาพยนตร์ The Suicide Squad ให้กับเขานั่นเอง ข้อที่ 20 แมนทิส นักแสดงที่รับบทแมนทิสจาก Guardian of the Galaxy อย่างพอมเคลเมนทิสก็มาปรากฏตัวเป็นนักเต้นในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย ฉะนั้นถ้านับตั้งแต่ข้อแรกๆนะครับ ตั้งแต่ไมเคิลรูเกอร์ ซิลเวสเตอร์ สตอลโลนนะครับ หรือว่าชอนกันก็ต้องบอกว่า Suicide Squad นั้นได้ทีมนักแสดงที่เคยร่วมงานกับเจมส์กันมาหลากหลายคนเลยเลยครับ ข้อที่ 21 หมวกของ Bloodsport นั้นได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากภาพยนตร์เอเลี่ยน ส่วนบนที่ดำสนิทแต่ว่าบริเวณปากและคางที่คล้ายกับคมเขี้ยวของอสุรกายซีโนมอร์ฟ ข้อที่ 22 ซอลซอเรีย ผู้นำกลุ่มต่อต้านในเรื่องนั้นได้รับการตั้งชื่อให้มีนามสกุลเดียวกับฮวนซอเรียครับ วายร้ายผู้ที่เคยถูกดึงตัวให้เข้าร่วมสมาชิก Justice League แต่ว่าเขากลับไม่ผ่านการคัดเลือก ฮวนก็เลยผันตัวไปเป็นวายร้ายหมอนี่มีพลังจากมือที่โดนฉีดนาไนท์เข้าไปนั่นทำให้เขาสามารถปลดล็อกทุกสิ่งได้ แต่ทว่าในที่สุดเขาก็ได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมทีมพลีชีพโดยอแมนดาวอลเลอร์ ข้อที่ 23 ต้นกำเนิดของ Polka Dot Man จากในเรื่องจะมีการเฉลยว่าแม่ของเขาทำงานใน Star Lab ซึ่งก็คือสถานที่เดียวกันที่ซีลาสโตน หัวหน้าทีมวิจัยผู้เป็นพ่อของไซบอร์กทำงานอยู่ด้วย โดยเราอาจจะตีความได้ว่าทั้งสองทำงานร่วมกัน ไม่ก็อาจจะเคยพบเจอกันในที่ทำงานนะครับทว่าผู้เป็นแม่ที่อยากให้ลูกมีพลังเหนือมนุษย์ สุดท้ายลูกชายของเธอก็กลายเป็น Polka Dot Man จนได้ ไม่รู้ว่าควรจะดีใจหรือว่าเสียใจดีนะครับ ข้อที่ 24 ลอยคาฟแมน ผู้กำกับจาก Troma Production ลอยคาฟแมนนั้นเป็นอาจารย์ของเจมส์กันมาก่อนนะครับ ส่งผลให้เขาได้รับเชิญให้มาปรากฏตัวในฉากที่กลุ่ม Suicide Squad แฝงตัวเข้าไปในบาร์เพื่อตามหาซิงเกอร์ ข้อที่ 25 ความตายของ Rick Flag นั้นเกิดขึ้นแบบเดียวกับใน comic เลยครับ เพราะว่าพวกเขาทั้งสองเวอร์ชั่นต่างจบชีวิตลงในโยทันไทม์ด้วยกันทั้งคู่ ข้อที่ 26 มิลตัน ตัวละครนอกสายตาที่จงใจให้อยู่นอกสายตาจริงๆ ก็จะเป็นทั้งคนขับรถ คนที่ช่วยติดตั้งระเบิด แล้วก็ร่วมทำภารกิจไปพร้อมกับกลุ่มตัวเอก ในฐานะคนดูเราจะแอบสงสัยว่าหมอนี่ทำไมถึงมีบทเด่นไม่น้อยเลยนะครับ แถมซีนที่เดินฝ่าฝน มิลตันก็ปรากฏตัวอยู่ในเฟรมด้วย ซึ่งอันที่จริงแล้วนัยยะของเขาก็คงเป็นเหมือนการสะท้อนความไร้ตัวตนของตัวละคร มิลตันนั้นพยายามทำหน้าที่ของตนเองเพื่อให้ภารกิจสำเร็จ แต่สุดท้ายก็ตายไปโดยไม่มีใครสนใจหรือว่าจดจำชื่อได้เช่นมุมมองที่อแมนด้าให้คุณค่ากับลูกทีมของเธอต่ำมากๆ เสมือนของใช้แล้วทิ้งที่จะส่งให้ไปสละชีวิตเมื่อไหร่ก็ได้นั่นเอง ข้อที่ 27 พ่อของ Ratcatcher 2 ที่ถูกเอ่ยถึงนั้นรับบทโดยไทก้า ไวทีทีนะครับผู้กำกับ Thor Ragnarok และก็ Thor Love and Thunder ครับ ข้อที่ 28 ปกติแล้วหนูจะเป็นตัวแทนของฝั่งวายร้ายซะมากกว่า ตั้งแต่หนูติดเชื้อจาก Resident Evil Infinite Darkness หรือว่าหนูจากเกม A Plague Tale Innocence ทว่าเจมส์กันกลับทำให้เราน้ำตาคลอจากการได้เห็นหนูมากมายขนาดนี้ได้ และผมก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเริ่มเห็นคุณค่าของหนูมากขึ้น อย่างน้อยก็ในฐานะผู้ปราบสตาโรบอสใหญ่ของหนังภาคนี้ครับ ข้อที่ 29 สตาโรผู้ถูกกระทำ คำพูดของเขาก่อนที่จะล้มคว่ำไปก็น่าจะสะเทือนใจคนดูไม่น้อยเลย เพราะว่ากว่า 30 ปีที่ผ่านมา เขาที่ล่องลอยอยู่ในอวกาศอยู่ดีๆ ก็โดนนักบินอวกาศสหรัฐจับมาซะงั้น แถมยังโดนขังเอาไว้ในคุกโยธาเพื่อการทดลองอีก ทีนี้เมื่อหลุดออกมาได้การที่สตาโรจะออกอาละวาดแบบนั้นมันก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้อยู่นะครับ และนี่ก็คงเป็นอีกประเด็นเนื้อเรื่องที่แสดงให้เห็นถึงแง่มุมความโหดร้ายของมนุษย์ ข้อที่ 30 วีเซลที่จะกลายเป็น werewolf อาจจะเป็นความตั้งใจก็ได้นะครับ ตั้งแต่ซีนที่มีสมาชิกทีมบอกว่าวีเซลก็คือ werewolf หรือเปล่าทว่าในฉาก end credit เมื่อหมอนี่รอดตายจากการจมน้ำ ตอนนี้เขาได้รับอิสระและได้โอกาสออกล่าเหยื่ออีกรอบ ซึ่งพอไปจับคู่กับฉากกลางคืน พร้อมกับดวงจันทร์ที่อยู่เป็น background มันก็ชวนให้คิดนะครับว่าหลังจากนี้หมอนี่น่าจะแอบอ้างเป็นมนุษย์หมาป่าได้อย่างเต็มรูปแบบได้แล้วละครับ เอาละครับและข้อสุดท้ายข้อที่ 31 ก็คือ การรอดชีวิตของ Peacemaker นั้นมีเหตุผลสำคัญมาจากทาง HBO Max กำลังจะมีซีรีส์ของตัวละครคนนี้ คาดการณ์ว่าเขาจะเข้าร่วมทีมที่มีชื่อว่า Checkmate คอนเซปต์ก็คล้ายกับทีมพลีชีพเลยนะครับ เพราะว่าใน comic ทีมรุกฆาตก็จะประกอบด้วยเหล่าวายร้ายด้วยเช่นกัน และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดแล้วละครับ สุดท้ายถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของ The Moof นะ ส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ